ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มารีวิว nacho Fernandez นะครับผม ตัวเวอร์ชั่นกัปตันนะนะ ตัวเวอร์ชั่นกัปตันเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์ยืนได้หลายตำแหน่งนะครับผม แบ็กซ้ายแบ็กขวานะเซนเตอร์นะครับผมได้หมดนะนาโชเฟอร์นันเดสโอเคสามสิบสามปีเลยนะนะ เก้าหกเท่านั้นก็ไม่ได้เยอะนะเก้าหก ก็ไม่ได้เยอะ นะโอเคโอเค stat เหรอ เอาที่ดีๆหน่อยก็ เปิดบอลเหรอจ่ายบอล จ่ายบอลเจ็ดสามลูกโหม่งแปดสามนะเกมรับเก้าสี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นะก็ไม่ได้น้อยนะครับผมเก้าสี่ก็ถือว่าโอเคนะฮะ tackling เก้าสิบเอ็ด Aggression แปดเก้าแล้วก็ Engagement เก้าห้าก็เยอะพอสมควรนะครับผมแต่มันก็ อาจจะสู้หลายๆคนไม่ได้และหลายๆคนเนี่ยโอ้โหเก้าห้าบวกบวกนะครับผมโอเค แล้วก็ speed แปดสิบเอ็ด speed ต้นเจ็ดสิบสี่พลังงานยิงเจ็ดห้ากระโดดแปดห้าแข็งแกร่งแปดสอง balance เจ็ดสิบแล้วก็ stamina แปดสามนะครับผมยืนหลังปกตินะฮะก็น่าจะโอเคไหมนะครับผม นะ skill เหรอตามประกบคู่ต่อสู้ตัดบอล นะมีตัดบอลมีสไลด์ ตัดบอลท่ายากกัปตันแล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดี นะก็ skill skill ก็มาครบนะ skill เกมรับก็มาครบนะนาโชนะครับผมก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับผมขอแค่เหนียวเหนียวหน่อยนะครับผม โอเคเก้าหกนะฮะเก้าหกนาโชก็ต้องลองดูนะครับผมนะจะยืน กองหลังยืนแบ็คนะครับผมคนละเกมละกันเปลี่ยนทีมนะครับผมเปลี่ยนทีมง่ายนะครับผมภาคนี้เปลี่ยนทีมง่ายนะฮะ ไม่ต้องเข้าไป setting โอเค เรอัลมาดริดอยู่นี่ สวยๆนะโอเคจับลงสนามดีกว่านะครับผมนาโชเฟอร์นันเดสไปโอเค เกมแรกสำหรับนาโชเฟอร์นันเดสนะครับผมจะเล่นได้ดีหรือเปล่านาโชเพราะว่า overall มันก็ ถือว่าไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยนะเก้าหกก็ไม่ได้น้อยนะ นะมา จะมีตัดบอลดักบอลได้ดีหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เดือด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 นาโชครับผมคือหลังก่อนคือหลังก่อนไม่รีบนะ ไม่รีบจ่ายบอลก็ถือว่าโอเคนะถ้าจ่ายบอลไม่ดีก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะที่นาโชก่อน เปิดขึ้นหน้าไปครับผม โอ้โหแม่นอยู่นะ นะนาโชอีกรอบนึงครับผม นาโชนาโชจ่ายบอลโอเคเลยนะครับผมไม่ได้แย่นะมาอย่างนี้นาโชต้องเอาอยู่นะครับผมเป็นฮาคิมี่ฮะไม่ใช่นาโช นาโชมายืนริมเส้นเฉยเลยว่ะนะให้ฮาคิมี่มาตัดบอลตรงกลางแทนเฉยเลย นะแต่มันก็ยังว่ามันก็ยืนได้ค่อนข้างทั่วสนามอยู่แล้วนาโชนะครับผม โอเคจบเกมครึ่งแรกนะครับผมก็ ยังไม่ได้มีการโชว์ผลงาน
So half-time, and it is all square.
อะไรมากมายนะครับผมก็เน้นจ่ายบอล นะครับผม
Neither able to pull away from the other, but that is not due to any shortage of effort on either side.
นะแค่นั้น นะโอกาส ตัดบอลสไลด์ยังไม่มี นะโอกาส ยังไม่มานะครับผมแ ต่ก็ยืนตำแหน่ง
It's a goodish game, this, and at half-time,
เนี่ย มันก็ไป เยื้องๆไปไปทางแบ็คขวานะ
it's one each. Some first-half thoughts?
<laughs> จริงๆมันจะ เยื้องๆไปทางแบ็คขวาอาเคมี่ฮะ
Well, we thought this would be close.
นาโช
Nacho.
เปิดข้ามฟากมาลูกนี้
Rashford
โอเคอยู่
looks to get on the end of this.
นะครับผมไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เปิดข้ามฟากนา โชต้องมาช่วยตัด
He's got to be in here!
เปิดอัดหน้านาโชเลย <laughs> เนี่ยสั้นๆนะครับผมก็คงเป็นนาโชแหละที่มาเอาบอล ตรงตรงข้างหลังอะนะลูกหลังนี้ก็นาโชเหมือนเดิมนะครับผม นาโชเหมือนเดิมนาโชเหมือนเดิมจ่ายบอลโอเคอยู่ไม่แย่นะ เปิดมาอย่างนี้นาโชต้องเคลียร์ไปก่อนโอเคลูกอากาศทำได้ดีนะ
Is all about. Into the box. That's a good cross. Pretty loose pass.
โอเคจบเกมแรกนะครับ ผมก็
So that's it. It is all over.
ไม่ได้มีจังหวะพลาดอะไร
Well, no winner here, but an intriguing game.
นะแต่ก็ มันเกมมันไม่ค่อย
The result probably a fair reflection.
อยู่ อยู่แบบ
It has finished all square.
ตรงข้างหลังมันอยู่กลางๆมากกว่านะ ครับผม
And today's game has the remarkable distinction of having been entirely card-free.
นะแต่การจ่ายบอลเปิดบอล ก็ถือว่าไม่ได้พลาดนะครับผมตัดบอลได้หนึ่งครั้งนะก็ถือว่าโอเคนะ
Neither side
อาจจะไม่ได้แน่นมากอาจจะมีหลุด
disciplined in that regard. How would you sum up what we've witnessed, Jim?
ตำแหน่งบ้างแต่ ก็
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and plenty of talking points, and it ended with the right result, in my opinion.
เกมนี้ก็ถือว่าไม่ได้ พลาดเลย นะครับผมก็ไม่ได้พลาดเลยนะ ได้ไปเท่า ไหร่นาโช อุ้ยหกนะ หก ก็ถือว่า โอเคนะ
So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for.
นะซึ่งมันมีจังหวะ ตัดบอลได้บัง บอลได้
Good evening to you.
นะฮะนาโชจ่ายบอลไม่พลาดนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย นะก็ถือว่าโอเคเลยนะซึ่งไม่ได้คาดหวังอะไรมากอยู่แล้วนาโชในตำแหน่งนี้นะครับผมถ้าจับยืนแบ็คเนี่ย มันก็อาจจะเติมเกมไม่สุดนะครับผมโอเคเกมสองจับยืนแบ็คดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเค
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
เกม ที่สอง สำหรับนาโชนะเกมนี้ จับยืนแบ็คขวา
Conditions absolutely beautiful,
นะ จับยืนแบ็คขวาเพราะว่าแต่ ก่อนก็แบ็คขวาซะส่วนใหญ่แบ็ค
perfect for the beautiful game.
ซ้ายไม่ค่อยนะ
Temperatures are kind as well.
นะครับผมมา
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
นาโชแบ็คขวาแต่เติมเกมเนี่ยไม่ สุดอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันก็ ทำกึ่งอะนะเป็นกองหลังด้วยแหละนะ ครับผมมามาให้นาโช
Surely this woods, it surely must be.
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนความเร็วเนี่ยถือว่าไม่ได้ช้ามาก นะ ยังพอแบบมี
And we have in front of us this glorious Mbappe.
speed ได้บ้างนะครับผม มาที่นาโชครับผมไม่ค่อยเติมนะ
And it's Nacho.
ไม่ค่อยเติมเกมสูงสักเท่า ไหร่นะครับผมว่ามันก็เน้นเกมรับอยู่แล้วนะ
And it's Messi.
มันไม่ใช่สายแบ็กจอมบุก
Mbappe! But the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
ส่งมา ติดนาโชครับผม นาโช ออกมาว่ะขึ้นว่ะขึ้นว่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วความเร็วไม่แย่นะฮะ ความเร็วไม่แย่
De Bruyne.
แต่จะยิงยังไงแค่นั้นแหละ โอเคจบ เกมครึ่งแรกนะครับผม
There's the whistle for half-time. So half-time, and it is all square.
ก็มี ขึ้นมาบ้างนะแต่ก็ไม่ได้ขึ้น
Neither able to pull away from the other, but that is not due to any shortage of effort on either side.
ไม่ได้ขึ้น เยอะนะครับผมไม่ได้ ขึ้นเยอะ ถ้าไม่เลี้ยงก็คือ ไม่ขึ้นไปเลยนะ นะก็ออก แนวเน้นเกม
It's a goodish game, this, and at half-time,
รับซะมากกว่านะครับผมแต่มันก็ยืนได้เผื่อแบบ
it's one each.
แบบแบ็คขวาแบ็คซ้ายไม่ฟิตอะไรอย่างเงี้ยนาโชก็
So both teams heading off for the break.
ยืนได้นะครับผม
An interesting game has brewed up here,
เล่นได้ดียืนได้ ก็ถือว่าไม่ได้ หลุดมาก นะก็ยืนได้นะครับผมโอ
hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half.
เค เกม ครึ่งหลังนะฮะ นาโชต้องเข้าเบียดและนาโชต้องเข้าเบียดเบียดเบียด โอ้โหได้ด้วยไ
That is great defending, so alert.
ด้ด้วยนะครับผมธรรมดาที่ไหนว่ามันเป็น
Son Heung-min is alert to the possibility.
กองหลังอยู่แล้วนะครับผมโชฮะทุ่มไปอลองโซมาให้เมส ซี่นาโชเติม
And it's Messi.
เติม
Nacho.
คืนให้นาโชมา ฝั่ง
Can he get onto this?
นี้ ปาดมาเอ็มบัปเป้ ถึง
Now it's Mbappe.
อุ้ยล้ำหน้าไปแล้วว่ะ
Mbappe
แม่ น่าเสียดายนะครับผมนิดเดียวนาโช
is flagged offside.
ขึ้นโมงโอ้โห สบายสบายว่ะขึ้นโมงไม่ได้ยากเลย
Played out to the right.
นะขึ้นโมงสบายสบาย
Musiala. Messi gets into some space.
มาให้นาโชโอ้โหมุมอย่างนี้ ยิง เอาจนได้ยิงนะครับผมโอ้โหลูกนี้นาโชมีส่วนร่วมเลยนะครับผม นะวิ่งมาริมเส้นตัดเข้าในยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับผมพุ่งๆแต่ติดเซฟ
Yeah, I'd call that transition with bite.
เดบรอยซ้ำมาโอ้โห
They won it back and, and bit hard.
เดือดอยู่นะ นาโชมันก็เดือดอยู่นะ นะใช่มันจะไม่เก่งนะมันก็เดือดอยู่
So we have a breakthrough.
นะ
Now how will...
นาโชโอ้โหไม่ดีว่ะยืนแบ็คไม่ดีว่ะนะ นาโชต้องไล่ตามแหละเสียตำแหน่งครับ ผม
Di Maria.
มาให้นาโช ไปนะครับผมได้
That's what has to be done now, no question about it.
บุกฮะ พอได้บุกอยู่
There is an irresistible, irrepressible look about them here.
นาโชวิ่งวิ่ง คืน ไป
Well, the question now is whether they can sustain it.
ไปคืนนา โชเปิดออกข้างให้เรดฟอร์ดแม่นแม่น จับบอลลงก็ดีนะ นะแต่ก็ยังไม่ ได้ครับผม
Most accurate pass.
นาโชลูกนี้ ขึ้นโม งสบายๆนะครับโอ้โหจบเกมนะครับผม
Oh, well played, well sorted out. And that's that.
จบเกมที่สองเล่นได้ ดีเลยนะ
Well, whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch, just one between them.
นะเล่นได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับนาโช ในเกมนี้นะครับผม โอ้โหถึงมันจะอาจจะ
Well, what are your thoughts on today's game then, Jim?
ไม่ได้โหดไม่ได้เติมเกมดีมาก
I think it's all about setting the right tone at the start of a match, and if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody, the whole performance, and I think they were certainly more fluent as a result of the early goal.
แต่เล่น ได้ นะ สารพัดประโยชน์ จริงๆนะ สารพัดประโยชน์จริงๆ สำหรับนาโช โอเค ได้ไปเท่า ไหร่ ได้ไปเท่าไหร่ หกจุดห้า นะครับผมเกมแรก เนี่ย
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom
ได้ไปหก เกมนี้ หกจุด ห้านะฮะถือว่าไม่ ได้เติมเกมสูง
and to wish you all a very good evening.
นะแต่ก็บางบางจังหวะมันก็เหมือนมีเซนส์น่ะบางจังหวะมันก็ไปแล้วก็โอ้โหเหมือนลูกที่สองอ่ะ อือหือ นะ มา ขอดูไฮไลท์ลูกที่สองนะครับผม ขอดูไฮไลท์ลูกที่สองนาโชเติมเกมปาดเข้าในยิงด้วยซ้ายบอลพุ่งแรงด้วยนะ เนี่ย บอลพุ่งแรงด้วยนะน่าจะเป็นลูกนี้ นะ เอ้ยใช่ปะวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นเดบรอยยิง อันนี้ก็ไม่ใช่ เนี่ย น่าจะเป็นลูกนี้แหละเนี่ยนาโชโอ้โหเตะหนึ่งทีซ้ายยิงโอ้โหบอลพุ่งนะครับผมแล้วก็เดบรอยปั๊มมาได้ยิงอีกทีอืม ต้องให้เครดิตนาโชเลยป่ะลูกเนี้ยดูจ่ายไม่ใช่จ่ายนาโชเตะกระชากออกมา ซ้ายโอ้โหมันไม่ได้ฉีกมากไงบอลมันพุ่งแรงแต่มันตรงตรงโกไงนะโอ้โห เดือดอยู่นะ กองหลังสารพัดประโยชน์จริงๆคนนี้นะนาโชเฟอร์นันเดสโอเคลองเล่นดูนะครับผมมันอาจจะไม่ได้แน่นมากไม่ได้หวือหวาแต่มัน เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวาแล้วเล่นได้ดีนะเล่นได้ดีนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.